โอเคครับก็สวัสดีวัยรุ่นไทย วัยรุ่นนิวซีแลนด์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะ ก็จะเป็นคลิป สเต็กเนื้อนะ วันนี้ก็จะมาเข้าครัวนะ แต่ว่าไม่ได้เปิดคลิปที่ครัวนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำสเต็กเนื้อกิน ก็เดี๋ยวจะพาไปเลือกเนื้อนะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนะ ก็เดี๋ยวจะพา ไปดูเนื้อนะว่ามีเนื้ออะไรบ้าง ก็จะทำสเต็กเนื้อกินก็ เป็นสเต็กเนื้อนิวซีแลนด์นะ พวกเนื้อวากิวอะไรเงี้ย ผมก็จะซื้อมาย่างกินที่บ้านนะ พร้อมเราก็ไปกันเลย เดี๋ยวผมไปเอาจักรยานก่อนจะปั่นจักรยานไป ออกกำลังกายด้วย ไป แค่แรมตอนนี้ก็ได้เนื้อมาละ ก็อยู่ในนี้นะ ก็ซื้อมาม่ามาด้วย นี่มาม่า เอาไว้ต้มกิน อันนี้แบบผัด มาม่าแบบผัด ไว้เดี๋ยวจะผัดให้ดูแล้วกัน นี่ครับ พิเศษสำหรับเรา นี่ เนื้อ วากิว ก็เนื้อธรรมดาแหละ ไม่รู้วากิวไม่วากิว ก็เป็นบีฟนิวซีแลนด์ ก็เป็นบีฟนิวซีแลนด์นะ ก็ อันนี้ก็ประมาณ 14 เหรียญนะ 4 ดอลลาร์ เกือบ 15 แพ็คนี้ก็เกือบประมาณ 400 กว่าบาท เกือบอยู่นะ ประมาณ 400 ไป ตีไป แพ็คเดียว มื้อเดียว 400 ครับ ถ้าใครจะเอาเงินไทยมา ก็ เตรียมมา 400 นะ เพื่อกินเนื้อแพ็คเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาย่างกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาหมักเนื้อกันก่อน ก็นี่แกะเลย สดๆร้อนๆครับ เฮ้ย ไม่ร้อนสิ ยังเย็นอยู่ ก็เดี๋ยวทำการหมักเนื้อกัน นี่เนื้อมันนะ เนื้อมันดูชัดๆ ไปไหม โคตรแพง นี่ฮะผมเอาชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้มันใหญ่ดิ นี่เราเก็บไว้ กินไม่หมดหรอก น่าจะเยอะ เอาไว้ผัดแล้วกัน เผื่อผมเอาไว้ผัดกะเพราเนื้อกิน โอเค เนี่ย หมักโดยการ ผมจะใส่แค่เกลือนะ เนื้อมันน่าจะอร่อยอยู่ละ ใส่แค่เกลือป่ะ ใส่แค่เกลือพอละ เค็มๆหน่อย ใส่แค่เกลือ นี่เดี๋ยวเราตั้งกระทะเลย โอเค เปิดไฟ โอเคครับ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะใส่เนยลงกัน นี่ เนยนะ ก็เดี๋ยวจะใส่เนยแทนน้ำมันนะ นี่ใส่เนยลงไป มันจะหอมๆหน่อย ก็ไม่รู้จะเป็นแบบมีเดียมแรหรือเปล่านะ ได้ปริมาณละ หอมเนยละ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปเลยเนื้อ นี่ฮะเนื้อ ลงไปเลย มาแล้ว มาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะย่างแบบ มีเดียมแรแล้วกัน โอ้ มีเดียมแร โอ้หอมมากตอนนี้ หอมแบบเนย เดี๋ยวย่างให้มันสุกๆนะ โอ้น่ากินไหมล่ะ สเต็กเนื้อนิวซีแลนด์แล้ว <laughs> ผมทำครั้งที่สองนะ ครั้งแรกก็ ข้างในไม่ค่อยสุก ตอนนี้พอรู้สูตรแล้ว เดี๋ยวรอมันสุกสักนิด หอมมาก พอละ โอ้เสร็จแล้วครับตอนนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาหั่นกันดู นี่มา เริ่มหั่นกัน มาเริ่มหั่นกัน หารายเนื้อกัน โอ้โหนี่ฮะ สุกอยู่นะเนี่ย จะให้ดูใกล้ๆ นุ่มๆอะ เนี่ยหั่นปุ๊บ ออกปั๊บเลย เคยกินแต่ เนื้อร้านราบ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฮะ นี่ฮะให้ดูใกล้ๆ ก็จะมีมีเดียมแรด้วย เนื้อแบบ ผมย่างแบบ ไม่สุกมากข้างใน สุกข้างนอก เรามาชิมกัน โอ้โหเป็นไง ซูมทีน่ากินเลย มาครับเริ่มกินเลย ชิ้นนี้กันแล้วกัน ดูฮะตั้งกล้องกินเลยนะสดๆนี่ไม่มีคนถ่ายให้ แม่ไปทำงานนะ อร่อยครับได้กลิ่นแบบไม่ไหม้แล้ว เคี้ยวแบบง่ายๆไม่ติดฟันเลย ตามด้วยผักครับ อร่อย คือมันนุ่มนะ นี่แบบติดมันแบบติดมัน นี่แบบติดมันนะ อร่อยอ่ะ ผมไม่ได้กินนานมากินทีอร่อย มันยัดผักเข้าไปครับ มันจะมีข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียวก่อน นี่ข้าวเหนียวเมื่อคืนเนี่ย จ้วงเข้าไปฮะ กินหมดฮะ นี่ข้าวเหนียว เนื้อข้าวเหนียว ปกติกินแต่ที่ร้านลาบ นี่กินที่นิวซีแลนด์นะ เนื้อนิวซีแลนด์ มันเหมือนน้อยนะชิ้นเดียวก็เยอะนะ นี่ผมย่างไป2 ชิ้นเองนะกินคนเดียวถือว่าเยอะนะ เนื้อมันโปรตีนสูงอยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้นะส่วนไหน อ่านเอาในป้ายแล้วกันผมอ่านไม่ออก ยังอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ กำลังฝึกอยู่ ทีนี้ก็จะแบบ มีแดงๆนิดนึง อร่อยว่ะ นี่ติดกันเดี๋ยวหั่นเลยหั่นปุ๊บขาดเลย เพราะเนื้อมันนุ่ม เนื้อมันนุ่มมากครับ เนื้อเขาน่าจะเลี้ยงมาดี เคยกินเนื้อไทยนะกว่าจะเคี้ยวเสร็จก็ค่อนข้างนานนะ หนังวัวไทยมันน่าจะเหนียวนะที่นี่หนังวัวมันนุ่ม ยัดข้าวเหนียวไว้ฮะ ข้าวเช้าด้วย ยังหิว พอดีวันนี้หยุดงานนะเลยว่างถ่ายคลิป มาทำงานก็ ถ่ายคลิปให้ดู นี่ฮะปั่นข้าวเหนียว เอาเนื้อ แต่ผมหาชิ้นแบบ ออกเกรียมๆหน่อยมีไหมวะ ไม่มีฮะ นี่ มีเดียมแรหน่อยๆ กินเสร็จก็ต้องล้างเองอีก ไม่มีใครล้างให้ ต้องล้างเอง กินคนเดียว น่าจะย่างชิ้นเดียวเยอะมากเลย อร่อยฮะ ตามด้วยผัก โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเนื้อก็ เป็นไงกันบ้างสำหรับเนื้อย่างที่นิวซีแลนด์ ผมว่าไม่รู้จะทำคลิปเลยละ ปกติเคย cast เกมนะ อันนี้ไม่ได้ cast ก็เลย ทำเป็นอาหารให้ดูแล้วกัน ไม่รู้ว่า ผลงานจะดีเหมือน cast เกมหรือเปล่า ไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็พยายามถ่ายคลิปให้ดูนะ พอดีว่าง ติดข้าวเหนียวติดฟันไหม ก็ เผื่อคนชอบนะ ก็เลยมาอัดให้ดู เนื้อนิวซีแลนด์เรา หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ อยากให้ ถ้าที่ไทยมีก็ไปลองดูนะ 400 กว่าบาทอย่างเงี้ย ที่ไทยไม่รู้เท่าไหร่นะ ไม่เคยกิน ไปกลับไทยจะไปกินนะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้จะมาทำอะไรให้ ดูอีกก็ รอติดตามแล้วกัน ก็ถ่ายไปเรื่อยแล้วช่วงนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้กัน ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวขอกินกัน เพราะว่า ถ้ากินจนหมดน่าจะนานนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย